มาแล้วจ้า สูตรสองตัวล่าง แอดแพนแพนพารวย งวดที่แล้ว ศูนย์เจ็ด สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพอกับแอดมิน ในวันเสาร์ที่ แปด เมษายนเนาะจ้าแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆ เอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะจ้ะซึ่งเป็นสูตรแนวทางสองตัวล่างเนาะจ้ะงวดที่แล้วก็ให้เขาศูนย์เจ็ดบนเนาะพี่น้อง ต่อด้วยแนวทางของหนุ่มนาหว้า แนวทางแมงปอ ตกท้ายด้วยแนวทางควายนำโชคจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเก้งๆแจ้งเตือนเพื่อที่พี่น้องจะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของ แอดแพนแพนพารวยกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็ให้ข่าวเนาะจ้ะ ศูนย์เจ็ด ซึ่งเป็นสูตรสองตัวล่างเนาะจ้ะเพิ่นให้เด่นที่หลักศูนย์กับหลักหนึ่งซึ่งเพิ่นก็ให้เข้าหลักศูนย์นั่นก็คือ ศูนย์เจ็ด สองตัวบนจ้า เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วสูตรสองตัวล่างบน สูตรสองตัวล่างกันบนจ้ะงวดนี้เพิ่นให้ตัวเด่นไปที่หลักสี่กับหลักห้าเด้อพี่น้องเด้อเด่นสี่กับห้าหลักสี่ก็คือสี่สาม สี่สี่และสี่ห้าจ้าหลักสี่ สี่สาม สี่สี่และสี่ห้าหลักห้าก็ให้ไปที่ห้าสาม ห้าสี่และห้าห้าเด้อพี่น้องเด้อห้าสาม ห้าสี่และห้าห้าแนวทางแอดแพนแพนพารวยให้ตัวเลขบ่หลายนะพี่น้องก็ตามต่อกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของหนุ่มนาหว้ากันต่อเลยจ้ะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทย ปรับสูตรเนาะจ้ะซึ่งเป็นปรับสูตรงวดนี้เนาะจ้ะสองโตบนโตดเนาะจ้ะสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยสิบหกแนวทางชุดสองโตซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่และหนึ่งห้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางหนุ่มนาหว้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแมงปอกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยสิบหกซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุดสามตัวบน ห้ สองเก้า หกสองเก้า เจ็ดสองเก้า เก้าหนึ่งห้า แปดหนึ่งห้า และ สองศูนย์หกจ้า ชุดสามโตที่เน้นให้ก็คือห้าสองเก้า หกสองเก้า เก้าหนึ่งห้า และแปดหนึ่งห้าจ้า ต่อด้วยแนวทางสองโตบนล่างให้ไปที่สองเก้า สองแปด สองเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งห้า ห้าแปด ห้าเก้า แปดสาม และศูนย์หกเด้อพี่น้องเด้อ ชุดสองตัวบนล่างที่เน้นให้ก็คือสองเก้า สองแปด สองเจ็ด หนึ่งห้า ห้าแปด และแปดสามจ้า แนวทางแมงปอ ไปเบิ่งต่อกันที่ชุดสุดท้ายเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางควายนำโชคพี่น้องรัฐบาลไทย สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเพิ่นก็ให้แนวทางชุดสองตัวบนล่างเนาะจ้ะให้ตัวเด่นเม็ดเดียวไปที่เก้าสามเด้อพี่น้องเด้อเด่นเม็ดเดียวเก้าสามต่อด้วยตัวรองก็คือเก้าสี่ เก้าห้าและเก้าเจ็ดจ้ะเก้าสี่ เก้าห้าและเก้าเจ็ดเด่นเก้าสามจ้าแนวทางควายนำโชคแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดแพนแพนพารวยหนุ่มหน้าวาแมงปอแล้วก็ควายนำโชคเนาะจ้ะทุกแนวทางก็เป็นตัวเลขที่น่าติดตามนะพี่น้องเนาะก็แคปไปเบิง เอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะ แอดมินก็แนะนำให้พี่น้องตามแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติด้วยจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า